กันก็ได้ดี
อ่าภาพจุบกันก็ได้ดี
อืม
ทะเลาะกันแล้วจังหวะ
เรามีอีกเยอะพี่เรามีอีกหลายแผ่นเลย
อ่ะอ่ะลองก่อนลองก่อน
เรามีอีกหลายใบเลยพี่
หนึ่งสองสาม
อ่าอันนี้เป็นช็อตที่หนึ่งเป็นช็อตที่หนึ่งเราจะสุ่มไปนะฮะอ่าต่อต่อไปต่อไป
อ่ะเลือกจุดเลยค่ะเลือกจุด
อ่ะผมขอตรง
ซ่อนเร้น
อ่ะเริ่มที่
ตรงนี้
พี่ขอเริ่มที่
เนี่ย
พร้อมจุ๊บ
เหม่ง
เบนซ์ก่อน
ค้างไว้ด้วยนะคะ
หน้าผาก
โอเค
ค้างไว้ได้เลย
อ่ะโอเค
เอาเขาสิอ่ะ
ค้างไว้ได้เลย
ถ้าพร้อมแล้ว
บัง
ฟังสัญญาณนะครับห้าสิบเก้า
ยาวเยอะไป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 
ก็ให้เตรียมใจ
ไม่นับทั้งร้อยเลยล่ะ
ให้เตรียมใจหน่อย เอาโอเค
อ่ะ
พร้อมนะครับ กล้องพร้อมนะฮะกล้องพร้อมนะฮะ
แฟนคลับจิกจิก
โอเคหนึ่งสองสาม
เออ
ติดไหมคะ
ไม่รู้แต่ถ้าไม่ติดต้องขออีกที
คือเป็นการที่สวยมาก
จริงปะ
คือสีสวยมากติดตรงหมวกแบบสวยเลย
ต้องลองแล้วแหละ
ไม่เดี๋ยวพี่ให้ถ่ายรูปก่อน ให้ถ่ายรูปก่อน อ่าโอเคต่อไปเป็นตาของน้องเบนซ์
ครับ
เดี๋ยวมันจะบัง
โอเค
อะไรนะฮะ
ปักทางนั้นถ่ายดีกว่า
เอาจะเอาข้างข้างผมแล้ว
ข้างข้างติ่งมันสีสวย
อืมแต่ข้างนี้สวยแล้วเนาะสวยแล้วสวยแล้ว
ใช่
อ่าโอเค
ไกลไปหน่อย
มาครับมา
แต่กลัวเข้าเข้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะโอเคครับเอาเลยดีกว่าครับ
เข้าเลยมีความ
มา
มาเลยค่ะ
มาครับ
เที่ยวลง
ใคร
หาจุดหาจุด
ปานกระหม่อม
ใครใครอยากได้รูปรบกวนคอมเมนต์มาใต้ไลฟ์เลยเลยค่ะ
กลางกระหม่อม
ไม่ส่งไม่ส่ง
อ่ะโอเคสามสองหนึ่งไปเลย
อ่ะเออ
เอา
นั่นแน่
ลุ้นลุ้นลุ้น
อ่ะลุ้นเหมือนกันเนี่ยตอนนี้
หนึ่งสองสาม
เออเฮ้ยแต่พี่เขาก็ถ่ายเก่งนะพี่เขาสามารถ คือแบบว่าหลบกล้องอะ
กลัวบังอ่ะ
อย่างนี้ได้เลยอ่ะ
คือถ้าถ้าถ่ายรูปนี่คือแบบยืนหนึ่งเลย
ใช้ได้นะใช้ได้นะ ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ใบแล้วฮะ
สามใบแล้วค่ะ
สามใบแล้วอ่ะเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเลือกแล้วกันว่า top spender คุณจะให้รูปไหน
ได้ครับใบใบที่สี่นี่คือแจกอยู่ปะ
อ่า คุณจะ
เฮ้ย
จะจะ
ได้ค่ะ
ถ่ายไหมฮะ
โหดูพี่ดูสีลิปดิ
เป็นการสวย
ก็คือแบบเฉดสีแบบเด้งกระโดดออกมา
คือ คือแบบเด่นเป็นสง่าเลยอะ
เฟรม
อืม
อ่ะหันมาใกล้ๆกล้องเลยค่ะอีกทีหนึ่ง
อ่ะอีกทีหนึ่งเลยเหรอ
อีกทีหนึ่ง
เปิด เปิดหน่อยฮะ เปิดหน่อยฮะ เปิดรอย
เอาช็อตไหนครับ
เปิด เปิดรอยหน่อยฮะเปิดรอยหน่อยแม
ตรงแก้มต่รงแก้ม
อ่ะ
เออหนึ่ง
อันนี้คือจุ๊บใหม่ใช่ไหมพี่อ่ะตรงแก้ม
หนึ่งสอง
อ๋อไปอีกรอบหนึ่งด้วยเหรอ ไปอีกรอบนึงด้วย
เราไปอีกจุดหนึ่งด้วยนะ
ไปอีกจุดหนึ่งด้วย
นี่ก็สวย
ตอนนี้
อ่า
ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นความสุขของคนในไลฟ์หรือเป็นความสุขของทีมงานแล้วนะฮะตอนนี้ คือรู้สึกสนุกกันแล้วกันเองแล้วตอนนี้นะโอเค ระหว่างนี้ผมย้ำก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีการแจกรูปโพลารอยด์นะครับ พร้อมกับรอยจุ๊บนะฮะของน้องพร้อมแล้วก็น้องเบนซ์นะครับ ไปพร้อมๆกับรูปตัวนี้เราจะเป็นการสุ่ม
ได้